เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศนาวาอากาศเอกศาสตราจารย์ดรวันชัยเจจันทร์ครับ เป็นหัวหน้าโครงการอากาศยานขับติดอาวุธแบบพลีชีพกองทัพอากาศเรียกมันอย่างนั้นครับตาม concept of operation ของกองทัพอากาศนะครับโดยหลักการนะครับของกามิกาเซ่ ยู เอ วี กองทัพอากาศเราแบ่งเป็นห้าระดับหรือห้าคลาสนะครับก็จะมีระดับ ขนาดเล็กนะครับระยะใกล้นะครับระยะกลางระยะไกลนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือระยะกลางนะครับที่มีพิสัยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับยี่สิบห้ากิโลกรัมแบบ warhead ห้ากิโลวันนี้นำ warhead ตัวจะเป็นมาให้มาให้ท่านดูด้วยนะครับมีการจุดชนวนแบบ Lightning Arm ก็คือเรื่อง safety เป็นอันดับหนึ่งนะครับห้ากิโลทำลายได้แค่ไหนห้ากิโลทำลายได้ประมาณสามสิบเมตรโดยทันทีนะครับสามารถลิดรอน ระบบป้องกันภัยทางอากาศฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพภารกิจโดยรวมก็คือเรื่องภารกิจกดดันระบบป้องกันภัยฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือภารกิจสี่ของกองทัพอากาศนะครับ ระยะปฏิบัติการหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร warhead ที่ทำได้ก็คือห้ากิโลกรัมครับเรามีอีกรุ่นหนึ่งครับท่านครับก็คือรุ่นห้าตอนนี้คือรุ่น เค บี ห้า อี นะครับก็คือเป็นวอลลุ่มห้ากิโลกรัมเป็น Electric Engine อีกรุ่นหนึ่งคือ เค บี สิบ จี เป็น เค บี Family ครับตัวนั้นสามารถทำการปฏิบัติการภารกิจได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลถึงสามร้อยกิโลเมตรนะครับโดยมีหัวรบสิบกิโลกรัม สิบกิโลกรัม warhead ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ
มันอยู่ในนี้
ทั้งหมดทั้งปวงนี้กองทัพอากาศทำได้เองหมดครับและตอนนี้เข้าสู่สายการผลิตเรียบร้อยนะครับที่เรากำลังดำเนินการนะครับคาดการณ์ในสิ้นปีนี้สามารถผลิตได้ประมาณสามสิบสองลำนะครับซึ่งเรามีการส่งกองทัพอากาศอยู่ไปนะครับขออนุญาตนำเรียนสรุปโดยเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อ๋อ ค่ะ ประเดิมประเดิมใช้นี่ได้เลยใช่ไหมฮะ
มีการทดสอบทดลองใช้งานไปบ้างที่บ้านใครก่อนไหม
อ๋อ <laughs>